ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม สำหรับชาวเทรดเดอร์นะครับผม ที่ตามแผนโปรเจกต์ผมนะครับผม ตอนนี้เฮาก็อยู่เข้าแผน 3 แล้วนะครับผม ในตรงนี้ที่ผมวิเคราะห์ไว้ที่ว่ามันสิเข้าสิลงมาตรงใต้พี้เนาะครับ แต่มันทะลุขึ้นไปนะครับผม แล้วมันมีโซน อินดิเคเตอร์มันตีสวิงในจุดนี้นะครับผม ซึ่งว่ามันเป็นสวิงโลล่าสุดนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไฮ เป็นนิวไฮใหม่นะครับผม ในโซนกรอบนี้ อยู่ในกรอบนี้ ในกรอบนี้ก็สิเป็นโซนที่เฮาสิมองเข้านะครับผม มองในการเข้า ตอนนี้ผมได้เข้าไปแล้วนะครับผม ในตอนนี้ผมได้เข้าไปแล้ว ผมได้เข้าออเดอร์ไปแล้ว ผมก็ตั้ง SL อยู่ประมาณใต้โซนเนาะครับผม ประมาณ 400 จุดนะครับผม <coughs> ประมาณ 466 จุด ประมาณนี้ TP ผมก็เอาตัวนี้นะครับผม เอาประมาณ 1,198 จุดเนาะครับผม ในตรงนี้ผมใช้ฟิโบวัดตีสวิงเลยครับผม ตีสวิง ผมเอาในจุดนี้นะครับผม นี่ เนาะ อันนี้แหละครับผม นี่จุดที่ผมสิเอาในจุดนี้นะครับผม อยู่ที่ราคา 1927.38 นะครับผม นี่คือ TP นะครับผม ในแผน 3 นี่ โอเคนะครับผม ในตอนนี้มันก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ติดออเดอร์ก็เข้าขึ้นไปแล้วนะครับผม รอลุ้นว่างมื้ออื่นนะครับผม มื้ออื่นว่าสิได้ <coughs> TP อยู่บ่ครับผม แผนที่ 3 ครับผม ในโปรเจกต์นี้แหละครับผม โปรเจกต์ปั้นพอร์ต 120 เหรียญนะครับผม สู่อาชีพอิสระนะครับผม โอเคครับ ที่ผมวิเคราะห์ไปที่ในการเข้าเงื่อนไขในตรงนี้มันก็คือว่าแหละครับ <coughs> ในตรงนี้คือมันต้องทะลุขึ้นไป นี่ มันทะลุขึ้นไปแล้วปุ๊บนี่ อินดิเคเตอร์ปัดสร้างสวิงตัวในตัวนี้เนาะครับ บัดนี้ ผมก็เลยมองจุดบายในโซนนี้เนาะ แล้วก็สิมีโซนสัมผัสกันอยู่ประมาณหลายจุดเนาะครับผม เป็นโซนสัมผัสกันอยู่ในตรงนี้ ก็เลยแบบว่า มันเข้ามาในกรอบโซนตัวนี้ปุ๊บ นี่ ผมก็เลยเข้าหนึ่งออเดอร์ไปนะครับผม โดยที่ผมก็ MM คำนวณล็อตออกล็อตประมาณนี้แหละครับผม SL ก็ประมาณวางใต้โซนนี่แหละครับผม อันนี้แหละครับผม ผมแผนที่ 3 นะครับ เข้าไปแล้วนะครับผม รอลุ้นกันว่ามื้ออื่นเฮาสิ TP กันอยู่บ่ครับผม แผนที่ 3 แล้วครับผม โอเค บ่เว้าหยังหลายนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 29 สิงหาคม เวลา 2 เอ้ย 4 ทุ่ม 30 นะครับผม เวลาของเกาหลี เวลาเมืองไทยก็ประมาณ 2 ทุ่ม 30 นาทีเนาะครับผม ในตอนนี้เราก็เข้าไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะครับผม โอเคครับ อันนี้ผมคือว่าแหละครับผม ผมเทรดมาให้เบิ่งนะครับผม อันนี้ก็บ่ได้แม่นชักชวนในการเทรดหรือจั่งใดเนาะครับผม อันนี้แค่แบบว่าพิสูจน์ในศักยภาพในการเทรดของผมซะก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาสอนนะครับผม อันนี้คือผมก็เทรดเป็นสดๆ ให้เห็นเลยนะครับผม แต่ละแผน แต่ละแผนผมอ่านจั่งใด อันนี้ในมองในมุมกรอบ มันสิเป็นสามเหลี่ยม เอ้ย เป็นสี่เหลี่ยม เป็นเทรนด์ เป็นเทรนด์ขึ้นเป็นจั่งซี้เนาะครับผม เห็นเส้นสีเหลืองนี่บ่ครับ สองเส้นนี่แหละ สองเส้นนี้นะ ในสองเส้นนี้ นี่แหละ TP ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ผมกะว่ามันต้อง <coughs> ขึ้นมาแตะสีเหลืองนี่ อาจสิเป็นไปได้ แล้วก็มันสิ เฮาวางฟิโบตามระบบของเฮาก็คือ มันสิขึ้นมาอยู่ในจุด 114 ของฟิโบนะครับผม 114 ของฟิโบ ปั๊บ นี่ โอเค โอเคครับ มื้อนี้บ่เว้าหยังหลายครับผม มาอัปเดตในการเข้าแผนที่ 3 ให้เบิ่งนะครับผม รอดูวันพรุ่งนี้ มื้ออื่นว่าสิ TP หรือ SL นะครับผม ในตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้ว เฮาก็ได้ปลายไส้แหน่นิดนึง แล้วก็มันเข้ามาในขอบโซนของเฮาแล้วก็ปึ๊บ ก็กะว่าเทื่อแรกผมว่าสิบายอยู่ในจุดที่ จุดตรงนี้แล้วนะครับผม จุดเส้นสีเหลืองๆ นี่แหละ จุดสีเหลืองนี่แหละ แต่มันบ่เข้าอะครับผม มันเข้าบ่ได้ ประมาณนี้ มันเข้าบ่ได้ มันลงมาบ่ฮอดเนาะ มันละเด้งขึ้นไป แล้วผมก็ มันได้เข้าอยู่ในกรอบโซนแล้ว ผมก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์เลย แล้วก็เป็นไส้แท่งเทียนโดจินะครับผม ในแท่งเทียนโดจิ ปิด แล้วก็แท่งต่อไปก็เป็นสีเขียว แต่มันก็ยังบ่ปิดเป็นสีเขียวเนาะ ตอนนี้มันก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 32 ผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะครับผม แต่เฮาไปเบิ่งไทม์เฟรมเล็กๆ แต่มันมีแท่งเทียนการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ มี นี่ไง เอา รอดูกันเนาะครับผมว่าแผนนี้ผมสิสำเร็จบ่ ในแผนที่ 3 ของผมเนาะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันโดน เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยว TP หรือ SL จั่งใด เดี๋ยวผมมาอัปเดตแผนกันต่อนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้มีส่ำนี้แหละครับผม จะฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม